สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผม มาทานมื้อกลางวันกัน ไปรื้อของจากในตู้เย็นมาเนี่ยมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่ปลาอินทรี เมื่อวานก่อน อันนี้แจ่ว <laughs> แจ่ววันไหนไม่รู้ไม่เสียหรอกแจ่วอ่ะแล้วก็มีผัดหน่อไม้ แล้วก็มีผัดปลาดุกหน่อยนึงไข่เจียวเมื่อวาน นี่ฮะ ข้าวเหนียว ว้าวมา กินไปข้าวนึ่ง ไปเข้าไมโครเวฟมาตอนแรกแข็งปักเลยอยู่ในตู้เย็นเป็นไก่นะ อีกห่อนึงก็ เป็นข้าวเหนียวเหมือนกัน ร้านหมูทอดเชียงไฮ้ซอยจรัญ37ก็มีทั้งหมูทอดไก่ทอด ไก่แบบเป็นแบบนี้ โอ้ ร้อนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณโบซื้อมาไม่รู้อะไรเอ็นแหนมเหรอแหนมเอ็นเหรอ อะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ว้าว มากินข้าวกันครับ กินด้วยกันมาเพื่อน นี่แหละกินข้าวนึ่งต้องมีนี่มีน้ำพริกอันนี้อีกนะน้ำพริกนี่ยังกินไม่หมดเลยอันนี้ก็อร่อยอันนี้น้ำพริกตาแดง อันนี้แจ่ว อันนี้ผัดปลาดุกมีหลายอย่างเลยอ่ะอย่างลิ้นอย่างอร่อยอย่างเงี้ยอร่อยดีไข่เจียวหมูสับ บอกไปแล้วเนี่ยพูดทำไมอีกวะ จริงๆมีต้มจืดด้วยนะแต่ไม่ได้เข้าพวกไง ก็เลยไม่เป็นไร มาไปลุยกันครับผม ไหว้ขอรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วฮะมา ทานด้วยกันนะเพื่อนโอมจัมปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจัมปุกิริมิธินกลางในวังอิกะวิติประสิทธิเตให้เพื่อนๆนะครับ มา แล้วก็กาแฟ ของเราไปสลับกล้องหน้ากินกันเลย ล้างมือแล้วนะ อุ๊ย กินอันเก่าก่อนดีกว่าห่อนี้ กินไปแล้วไงแต่ห่อนี้เพิ่งจะแกะไง ข้าวเหนียวยังโอ้โหยังนึ่ง ข้าวนึ่งนี่ยังแบบนิ่มอยู่เลยเห็นปะอันนี้คือแกะแล้วโดนลมแล้วไงเดี๋ยวเราไปกินห่อนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาหมูย้ายไปนี่ก่อน เดี๋ยวอันนี้เก็บไปกินได้ คือเวลาข้าวนึ่งอ่ะเวลาถ้าเรากินแล้วอ่ะ ไม่เหมือนกันนะเวลาสัมผัสพวกลองสังเกตดูพวกข้าวเหนียวข้าวนึ่งกันเนาะ ข้าวนึ่งนี่เป็นภาษาเหนือไงถ้าข้าวเหนียวก็ภาษากลาง หรือ ก็ ถ้าเรากินแล้วอ่ะมันจะแบบ แห้งๆหน่อยแต่ถ้าไหนที่ยังไม่ได้กินที่ยังไม่ได้แกะห่อก็จะนุ่มๆอ่ะโอเคครับไปกินกันสลับกล้องหน้าไปลุย ย้ายมาเรียบร้อยแล้วไม่รู้อะไรน่าจะเป็น แหนมหมูเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ไก่ทอด มาทานด้วยกันแบบนี้จิ้มแบบนี้เลยนะอยากกินอะไรก็แจ่วเอา อันนี้บองอ่ะลุย นี่ครับ มันสลับไปสลับมายากนะ เพราะว่า เรากินข้าวนึ่งไงผ้าเช็ดมือ ใช้ได้ทุกอย่างจริงผ้านี้ ใช้แค่เอาไปซัก ซักให้สะอาดพอ นี่ห่อมาละห่อเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวกินห่อนี้ก่อน มาฮะทานด้วยกันข้าวนึ่ง สลับไปสลับมาถ่ายให้ดู มันจะเปื้อนโทรศัพท์เพราะว่าเป็นข้าวนึ่งอ่ะ กินกับแจ่วนี่อร่อยมากครับ มันมีผ้าอยู่ เดี๋ยวมาดูกันคืออะไร มื้อเช้ากินไปละ มื้อเช้ากินกับ แกงที่ซื้อร้านใส่บาตรอะสรุปว่า เราไม่ได้ทิ้งเราเสียดายเราก็เลย เข้าไมโครเวฟก่อนเมื่อคืนใช่ป่ะแล้วก็พอตอนเช้าก็ลองกินดูอ๋อก็ยังกินได้อยู่ก็เลย ฟาดเรียบไปเลยเสียดาย มา คืออะไร หมู ไม่ใช่เอ็นแหนมแต่ก็เค็มๆดี คือข้าวนึ่งร้านนี้อร่อยมากนะ เขานิ่มอ่ะเขานิ่มดี ใครผ่านไปผ่านมานะเขาขายไม่แพงด้วย ข้าวเหนียวไก่ก็ห่อละ25 บาทบางทีก็ให้แบบแน่นๆเลยแล้วก็มีพวกเครื่องนึ่งเครื่องในเนาะ อยากกินข้าวนึ่งก็ร้านนี้เลย จริงๆกินกับไก่ก็อร่อยนะนี่ แจ๋วเลย อย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะ น้ำพริกตาแดง อร่อย โบเขาซื้อมา ข้าวนึ่งดีว่ะ แช่ตู้เย็นมา2 วันแล้วมั้งเอาใส่ไมโครเวฟ พริกตาแดง ของคนใต้ทำอร่อยมาก ดีมันคนละ feel กับแจ่วนะ ชอบกินข้าวนึ่งโอ้โหถ้ามีไส้อั่วนะ โอ้โหเหมาะขนาด ไม่ได้สั่งไว้สั่งติดไว้ดีเลยเวลาไม่มีอะไรกินนะไส้อั่วใส่ตู้เย็น แล้วก็เวฟให้พอดีอะไม่ไหม้ ถ้าเวฟไฟแรงเกินมันจะไหม้นะ แต่ถ้าเราเวฟพอดีอ่ะมันจะไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ แปลว่ามันไม่ไหม้ไง ไม่ไหม้ไม่ไหม้ <laughs> ยังไง จิ้มไข่ เข้าที่สุดแล้วนะกับข้าวนึ่ง โอ้ ไข่เจียวหมูสับเมื่อวานของนโม ที่เราบอกว่าเข้มข้นอ่ะแต่ถ้ากินกับข้าวนึ่งน่าจะไม่เข้ม ดี อย่าลืมหาอะไรกินกันด้วยนะ บางทีชอบซื้อมาหลายๆอย่างอะ แล้วก็พอกินไม่หมดเราก็ เข้าไมโครเวฟก่อนแล้วก็เอามากินพร้อมกันเนาะมันกินได้หลายอย่างเลย แจ่ว บองอันนี้เป็นแบบแจ่วปลาร้าสุก ถ้าแจ่วปลาร้าดิบอะ จะมีเป็นตอนๆเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่มี ดี นี่ไก่ หมดแล้วอะข้าวนึ่งอะ แต่ต้องแกะห่อนั้นแหละ กินข้าวนึ่งแล้วมันเพลิน นี่ปลาดุกกรอบยังเหลืออยู่เลย กินหลายๆอย่าง พริกตาแดงกับ หมู ทอด โบซื้อมาห่อเท่าไหร่ไม่รู้30มั้งข้าวนึ่งด้วย แต่ถ้าเป็นไก่มัน25ถ้าเป็นหมู30มั้ง อุ้ย หมูเด้ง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 อย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะ อันนี้มื้อกลางวันประมาณจะบ่าย 3อะ ดี อดใจไม่ได้อะ อยากสลับให้ดู เนี่ยตอนที่ไปหาคุณย่าที่ลำปางอ่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มีข้าวนึ่ง แล้วก็มีไข่เจียวใช่ป่ะแล้วก็มีใครเป็นคนเหนือจะรู้ว่าจะเป็นน้ำพริกคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่จะเป็นน้ำพริกมะเขือเทศเว้ย แล้วก็นั่งจิ้มกับไข่เจียวหมูสับหรือว่ามันก็เป็นไข่เจียวธรรมดาแล้วก็กินกับน้ำพริกมะกอกนะโหโคตรอร่อย นี่ฮะมื้อกลางวันเรา โหไม่พอต้องแกะ <laughs> ห่อนี้ ใครมากินลองดูได้นะ หมูทอดเจียงไฮ้อ่ะอร่อย เขาให้เยอะด้วยนะเนี่ย นี่ยังไม่หมดนะหมูไปไหนแล้วนี่หมูอยู่นี่นะ นี่หมูอยู่นี่เมื่อกี้เทไปหน่อยเดียวเองเนี่ยเขาให้มาเยอะจริง ไปซื้อตอนใกล้ร้านใกล้ๆจะปิดเดี๋ยวโหให้โคตรเยอะอ่ะต่อชอบกินเครื่องในอร่อยเครื่องในไก่มะ30หรือว่า25วะไม่มีหรอก25น่าจะ30การเทสถ่ายไปเลยนะระยะซูม ลำจะแจ๋เจ้า ไม่ค่อยได้ไปทางเหนือแล้วคุณย่าเสีย ปลาก็ไม่อยู่ละปกติอ่ะ ปิดเทอมอ่ะจะได้ไปเที่ยว ลำปาง เชียงใหม่ ฝางแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้พอไม่ได้ไปหมดแล้วพอคุณย่าเสียแล้วเขาก็เลยอาเขาเลยขายบ้านที่ลำปาง อยู่ที่บ้านปันเงาห้างฉัตร เชื่อป่ะ ขอโทษเคี้ยวไปด้วยกินไปด้วย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์วางก่อน เล่าให้ฟัง เกือบจะไม่ ตอนนั้นพอคุณย่าเสียใช่ไหมเราก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ เราก็ขึ้นไปหาคุณย่าไปงานศพคุณย่า พอคุณย่าเสียเราก็ไปบวชหน้าไฟให้เขาเว้ย บวชหน้าไฟเป็นพรรษา จำเกือบจะไม่สึกอ่ะตอนนั้นอ่ะ แล้วก็ โหตอนแรกเราได้บวชยาวแล้วนะมันสงบมากเลยอ่ะพอเวลาเราบวชอยู่ทางเหนือนะ ที่ลำปางอ่ะ แต่พวกอาบอกว่าให้เราออกมาเคลียร์ปัญหาทางโลกให้เสร็จก่อน นั่นแหละเราก็เลยพอตอนนั้นเราจะสึกแล้วเราร้องไห้เลย ไม่อยากสึกมันสงบอ่ะ ทำบุญคือแบบพอ ไปเหมือนแบบไปทำได้ใส่บงสักเวลามีญาติโยม ใส่เงินใส่อะไรมาเงี้ยต่อเอาเงินไปหยอดในตู้ที่วัดหมดเลยเราไม่ได้เก็บไว้เลยนะพอสึกมาคือไม่มีตังค์สักบาทเลยเพราะเราเอาเงินเข้าวัดหมด มันรู้สึกว่าการบวชอ่ะมัน ก็เหมือนเป็นการสละเนาะ มันไม่ได้บวชเพื่อสะสมอะตอนนั้นนะ ไม่แน่นะท่านได้บวชต่ออาจจะเป็นได้เป็นเจ้าอาวาส <laughs> แล้วเจ้าอาวาสเป็นใครรู้ป่ะเป็นญาติกันเจ้าอาวาสเป็นญาติห่างๆนะทางลำปาง แล้วเชื่อไหมว่าพี่ลูกพี่ลูกน้องกันเหมือนกันอยู่ที่ พิจิตรอ่ะที่สะพานหินอ่ะ เขาก็ไปบวช เขาเหมือนกันเหมือนเขาก็บวชเหมือนบวชหน้าไฟหรืออะไรเงี้ยนะเขาไปบวชเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยเขายังไม่สึกเลยอยู่ที่วัดยางคีนะ เขาชื่อหลวงพี่ปิเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็เลยเจอพี่เขายังถามอยู่เลยเขาเจอเขาถามนะต่อเจอถามบวชไหมถามจะบวชไหม บอกยังครับพี่แบบเดี๋ยวรอแบบตอนนั้นยังไม่มีลูกยังไม่มีอะไรไงเรามันสงบพอตอนนี้พอเรามีลูกแล้วเรา ไม่ได้แล้วไงนอกจากจะรอให้เขาโตหรืออะไรเงี้ยเนาะ มันเป็นเรื่องของวันข้างหน้าละ พี่เขาไม่บวชแฟนเขามาขอให้เขาสึกเขาก็ไม่สึกตอนเนี้ยบวชจนจะก็เจอเขาถามว่า จะบวชจนเป็นเจ้าอาวาสเลยไหมล่ะอะไรเงี้ย <laughs> แต่เขาก็เขา นิ่งดีนะ สงสัยไปทีสงสัยจะได้เป็น เจ้าอาวาสแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ้าตอนนั้นกลับไปก็ไปเจอเขาเขามาบวชอยู่ที่บ้านเลย จริงนะมัน จริงๆถ้าเราสละอะไรแบบได้ทั้งหมดมันก็บวชแล้วมันก็สบายใจอ่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นเว้ยนะเพื่อน เอาละถือว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน เล่าซะยาวอ่ะ ไม่ต้องโอ้เสียงประตู ที่นี่ เขาไม่มีเอ็นข้อมือกันเขาแบบปุ้งปังปุ้งปังตลอด ต่อเป็นคนใจร้อนนะจริง จะบอกอยู่ว่าให้เราสวดมนต์ทุกวันจิตใจเรามันจะ มันก็จะใจร้อนน้อยลง จะบอกว่าใจเย็นมัน ก็มีบ้างบางอารมณ์นะเรายังเป็น ปุถุชนนะ บางทีปิดประตูเสียงดังๆที่ต่อออกไปตะโกนเลยนะ เฮ้ยไม่เกรงใจกันบ้างเหรอมันเป็นห้องมันเป็นเหมือนคอนโดอ่ะ เข้าใจปะ แล้วเจ้าของห้องส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่หรอก ไปให้คนอื่นมาเช่า แล้วให้คนอื่นมาเช่าก็ไม่ดูว่าคนที่มาเช่าเป็นยังไง คือคนที่มาเช่าเราเข้าใจ คือคนมาเช่ามันก็ไม่สนใจหรอก ถ้ามันมีปัญหาอะไรมันก็ออกไปได้ แต่เราอะอยู่ที่นี่เลย ก็ใช่ปะ พูดยากว่ะ ต้องอยู่ที่ตัวเราละ ใจเรา เราก็คิดถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเรานะ ทำอะไรไปอะ มันเหมือนขาเราก้าวเข้าไปอยู่ในคุกข้างหนึ่งแล้วใช่ปะ มันไม่มีใครกลัวใครเว้ย แต่มันอยู่ที่ใจเราเว้ย ว่าเราจะ ใจเย็นได้เปล่าเนาะ นั่นแหละ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าใจเย็นๆเนาะ บางที ความคิดแค่วูบเดียวเองอะ ที่เขาพูดว่าอะไรนะ อารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ อารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ ไปอยู่ข้างในกันเยอะแยะแล้ว จะทำอะไรต้องคิดก่อนเลยว่า ผลที่ตามมาเป็นยังไง แล้วเราทำไปเป็นยังไง โอ้ถ้าตอน วัยรุ่นต่อคิดได้สักขนาดนี้เนาะ เขาคงได้บวชจริงๆอะนะ เรา ใจเย็นๆจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป คนห้าวก็กินข้าวผ่านธูป ไม่งั้นก็ ไปอยู่ในฮ่องกงแล้ว นั่งกินข้าวอร่อยๆดีกว่าเนาะ ใจเย็นๆ เอา ข้าวนึ่งหมด คือ จะบอกให้เพื่อนๆสวดมนต์ทุกวันเนาะ เดี๋ยวมันจะดีเอง ก็ จากเมื่อก่อนอ่ะ โอ้โห โมโหนะ เคยทะเลาะกับแฟนเก่าอ่ะ โมโหเป็นเดือนอ่ะ บางทีโมโหจนแบบ จนเขาหายไปเลยอ่ะ เพราะเราไม่ไปง้อเขาอ่ะ เดี๋ยวนี้พอเราคิดว่าถ้าเราแบบ ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ย เราก็จะคิดว่า ไอ้ช่วงเวลาที่เราทะเลาะกันอ่ะเพื่อนๆ เราไม่รู้เว้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ป่ะ เราใช้เวลา โอ้โห ตั้งเดือนหนึ่งเนาะ เสียเวลาเนาะ แทนที่เราจะได้ไปเที่ยวไปไหนด้วยกันมีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ไอ้เวลานั้นอ่ะ ที่เราโกรธเขาอ่ะ มัน โห มันร้อนรุ่มมากนะ แล้วเวลาเราโกรธเราโมโหเราคิดเนี่ยมันเครียดปวดหัวมากแล้วต่อเป็นอ่ะ ใช่ป่ะ เราก็เลยแบบ คิดได้ไง พอเราเริ่มอายุเยอะ เราก็จะเริ่มคิดได้ ประสบการณ์มันจะสอนเราเอง ว่า แทนที่เราจะแบบ เดินไปแบบขอโทษเขา ขอโทษนะ บางทีมันไม่ใช่เรื่องแบบ ที่มันมีสาระเลยอ่ะ โกรธงอนกันอย่างเงี้ย งอนกันเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ย แฟนเก่านะ นั่นแหละ กินข้าวนึ่งกันดีกว่า นิ่มจริงอะเนี่ยยังนิ่มเลย โอเค เราก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับทุกๆวันแล้วกันเนาะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันครับ เอาล่ะ เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งอะ ยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่ อุ๊ย <laughs> ไอ้ที่วางตรงนี้มันไม่ค่อยดี นะเพื่อน ทานข้าวกัน ไป Have a nice day ครับผม ขอให้เป็นวันที่ดีๆสำหรับเพื่อนๆเนาะ ไม่มีใครแบบดีตั้งแต่แรกเว้ย ต่อเขาไม่ได้ดีตั้งแต่แรกเว้ย แต่เราก็สามารถจะใจเย็นลงได้ แล้วก็มีสติได้เนาะ โอเค ไป คนห้าวกินข้าวควันธูปนะไอ้ <laughs> เนาะ หาอะไรกินกันด้วย ถ้าเราคิดได้ตั้งแต่ 18 ป่านนี้เป็นเจ้าอาวาสไปแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก อยู่บ้านเราก็มีธรรมะปฏิบัติธรรมได้เนาะ โอเคครับ ไปละ เวลาบางทีถ้าเราทนไม่ได้นะ เวลาเราทะเลาะกับแฟนอะ เดินออกห่างไปสักแป๊บนึง แต่ไม่ต้องห่างไกลนะ แล้วเดี๋ยวพอเราเริ่มจะใจเย็นลงแล้วเราค่อยกลับมาคุยกัน บางทีมันถ้าเราใจร้อนตอนแล้วเราคุยกันอะ เรียบร้อยแตกหัก หรือไม่งั้นก็ บางทีเราไม่ผิดเราก็เลือกที่จะขอโทษได้นะ ร้อนกับร้อนอยู่ด้วยกันก็บึ้ม มันต้องร้อนเย็น ร้อนกับเย็น เหมือนหยินกับหยางเห็นไหม ดำขาว ขาวดำนั่นแหละ คนหนึ่งใจร้อน คนหนึ่งใจเย็น อีกคนหนึ่งโมโห อีกคนหนึ่งก็ต้องง้อเนาะ โอเคครับ ชีวิตคู่มันจะได้แบบมีความสุขนะ โอเค บาย